เธอให้น้องตัวนี้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ Dog Country Cafe สาขาพุทธมณฑลสาย สอง ที่นี่ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่มีน้องหมาเยอะมากที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ เพราะมีมากกว่า สองร้อย ตัว
มากกว่า สามสิบ สายพันธุ์เลยค่ะ นอกจากจะมีน้องหมาให้เล่นเยอะแล้วก็ยังมีน้องแมว มีกระต่าย แล้วก็มีน้องหมูด้วยนะคะ เข้ามาด้านในก็มาเตรียมตัวด้วยการใส่ผ้ากันเปื้อน และก็ถุงมือเพื่อเป็นการรักษาความสะอาดด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นรายชื่อน้องนะคะ เป็นโซนหมาต่างๆ มีทั้งโซนหมากลาง หมาคาเฟ่ แล้วก็โซนน้องหมาใหญ่นะคะ อันนี้จะปล่อยมาเป็นรอบๆแต่ละรอบก็จะเป็นน้องที่ต่างสายพันธุ์กันนะคะ
ซึ่งนะ
เดี๋ยวเรามาดูน้องหมาโซนแรกกันก่อน ซึ่งเป็นโซนน้องหมาพันธุ์เล็กกันเลยค่ะ เข้ามาแป๊บเดียวแฟนก็โดนเจ้า English Bulldog ตกเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องกระท้อน ด้วยความที่แฟนชอบน้องหมาพันธุ์นี้มากๆอยู่แล้วก็เลยเล่นกับน้องนานหน่อย
ค่ะ
หันมาอีกข้างก็เจอน้องปักนะคะกำลังล้อเล่นด้วยอยู่ก็นิ่งมากๆเลยน้องไม่สนเลยนะคะ สักพักน้องกระท้อนก็นอนโชว์พวกเราเลยนะคะ ไม่สนใจใครแล้ว อันนี้ก็เป็นน้องหมาตัวอื่นนะคะ ในโซนคาเฟ่ค่ะ ซึ่งถ้าอยากให้น้องเล่นด้วยแบบนี้นะคะ ทริคคือการซื้อขนมมาให้น้องค่ะ แล้วก็จะเป็นจุดสนใจนะคะ เป็นดั่งดาราในสายตาน้องๆเลย แค่ได้ยินเสียงแกะขนมเบาๆน้องๆก็วิ่งมาแล้วค่ะ
เธอ เธอให้น้องตัวนี้
นี่คือน้องแค่โซนเดียวนะคะ คือน้องมีเยอะมาก เลือกเล่นด้วยไม่ถูกเลยค่ะ เล่นกับน้องหมาไซส์เล็กมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปลองเล่นกับน้องหมาโซนไซส์กลางกันบ้างดีกว่า โดยโซนนี้นะคะจะไม่สามารถให้ขนมได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าปากน้องใหญ่มากอาจจะทำให้เราได้รับการบาดเจ็บได้ค่ะ น้องไซตัวนี้นะคะ คือขี้บ่นมาก ตอนแรกเราคิดว่าน้องน่าจะจ้องจะกัดแฟนเราแล้วแหละ
มาก
แต่ความเป็นจริงคือนี่เลยค่ะ น้องอยากให้เกาพุงให้นะคะ ตามนิสัยเขาเลยค่ะ ไซบีเรียนเป็นหมาขี้โวยวาย ส่วนตัวนี้ภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเป็นคนชอบน้องซามอยมาก และยิ่งไปกว่านั้นคือน้องตัวนี้นิ่งมาก นอนให้จับตลอดนะคะ ในขณะที่ตัวอื่นก็คือซนอย่างที่เห็นเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือมายืนบนตักแบบงงๆนะคะ อยู่ดีก็เดินมา เดี๋ยวเราไปดูโซนน้องแมวกันบ้างดีกว่าค่ะ โซนน้องแมวนี่ก็จะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ แนะนำว่าใครที่โดนน้องแมวเมินบ่อยๆ ต้องมาเล่นกับน้องแมวที่นี่เลยค่ะ ถ้ามีขนมนะ <laughs> เนี่ยน้องก็จะมารอทานขนมแมวเลียกันนะคะ แล้วก็คือจะมีปะทะกันนิดหน่อยนะคะ จากการแย่งขนม น้องตัวนี้ก็คือหน้างง ฉันทำอะไรผิด และนี่ทุกคนแฟนเราพยายามอยากจะอุ้มแมวนะ เพราะว่าไม่เคยอุ้มมาก่อนเลย แล้วทีนี้น้องก็น้องก็มาอยู่บนตัวแล้วก็กระโดดออกโดยที่แบบไม่ให้อุ้มนะคะ
เอ็งดูดิไอ้มนุษย์หน้าโง่มันทำอะไรวะไหนไหนไหน
คือไม่ยอมใช่ปะ
โซนสุดท้ายที่มากันนะคะ ก็จะเป็นโซนของน้องกระโตยนะคะ คือน้องกระต่ายนั่นเอง ก็จะมีน้องกระต่ายให้เล่นหลายตัวมากๆเลยนะคะ
และแต่ละตัวคือตัวใหญ่มาก ตัวแบบตัวใหญ่กว่าแมวอีกอะ
ใครที่อยากเล่นกับน้องกระต่ายก็สามารถเลือกตัวได้เลยนะคะ
เมื่อเล่นกับน้องๆทุกตัวทุกสายพันธุ์จนเหนื่อยแล้วก็เลยออกมา
ทานข้าวในโซนคาเฟ่ข้างนอกนะคะ เขาจะมีดนตรีสดให้นั่งฟังกันด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องดื่มที่สั่งฟรีนะคะ เพราะมีมากับแพ็กเกจแล้วเรียบร้อยก็คือบลูฮาวายและน้ำมะนาวนะคะ ส่วนแฟนก็
สั่ง
ข้าวกินนิดหน่อยแต่ลืมถ่ายมานะ เพราะหิวกันมากเลย
ส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ
ที่นี่มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารไทย อาหารตามสั่งก็สามารถเลือกกันได้ตามใจเลยค่ะ
สามารถมาเล่นกับน้องได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่ม ที่สาขาพุทธมณฑลสาย สอง ค่ะ คลิปหน้าไอซ์จะพาไปทำอะไรอีก หรืออยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์และติดตามกันได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ